สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแอดจะมาพาเด็กๆทำกิจกรรมเรื่องแก๊สมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่ค่ะ ในกิจกรรมตอนที่1นะคะ ก็คือเป็นการหามวลของแก๊สค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรมคือสังเกตและอธิบายเกี่ยวกับมวลของแก๊ส เรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทดลองกันเลยนะคะ ได้แก่ 1. เครื่องชั่งชนิดจานเดียว 2. ลูกโป่ง 3. หนังยาง 4. เทปใสนะคะ เรามาดูวิธีการทดลองกันเลยค่ะ ให้นำลูกโป่ง ยางรัดของ และเทปใสนะคะ ไปชั่งบนเครื่องชั่งชนิดจานเดียวค่ะ ค่ะ ก็จะได้มวลของลูกโป่ง ยางรัดของ และเทปใสนะคะ มีมวลเท่ากับ 3.4 กรัม จากนั้นนะคะให้เป่าลูกโป่งค่ะ แล้วรัดด้วยยางรัดของ นำเทปใสแปะนะคะ และนำไปชั่งบนเครื่องชั่งชนิดจานเดียวค่ะ ค่ะ ก็จะได้มวลของอากาศในลูกโป่ง ลูกโป่ง ยางรัดของ และเทปใสนะคะ มีมวลเท่ากับ 3.6 กรัมนะคะ จากนั้นให้เราหามวลของอากาศในลูกโป่งนะคะ โดยนำมวลของอากาศในลูกโป่ง ลูกโป่ง ยางรัดของ และเทปใสนะคะ มาลบกับมวลของลูกโป่ง ยางรัดของ และเทปใสค่ะ ก็จะได้มวลของอากาศในลูกโป่งนะคะ เท่ากับ 0.2 กรัมค่ะ ซึ่งจากกิจกรรมนะคะก็สามารถสรุปได้ว่า จากการทดลองพบว่าอากาศมีมวล 0.2 กรัมค่ะ ต่อมากิจกรรมตอนที่ 2 นะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมคือสังเกตและอธิบายเกี่ยวกับการต้องการที่อยู่ของแก๊ส อุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองนะคะ ได้แก่ 1. อ่างน้ำ 2. หลอดดูดแบบงอได้ 3. ถุงพลาสติก และ 4. แก้วน้ำใส ต่อมาเรามาดูวิธีการทดลองกันเลยค่ะ เตรียมอ่างน้ำที่ใส่น้ำสีจนเต็มนะคะ จากนั้นนำแก้วพลาสติกใส ไปใส่ลงในอ่างน้ำ โดยไม่ให้อากาศอยู่ภายในแก้วนะคะ จากนั้นคว่ำแก้วโดยให้ปากแก้วอยู่ใต้ระดับของน้ำสีค่ะ สังเกตได้ว่าในแก้วจะไม่มีอากาศเลยนะคะ จากนั้นนำถุงพลาสติกใสที่ใส่อากาศไว้รัดปากถุงให้แน่น แล้วนำปลายหลอดเข้าไปอยู่ภายในแก้วค่ะ จากนั้นบีบถุงพลาสติกนะคะที่ใส่อากาศไว้และสังเกตภายในแก้วน้ำนะคะ สังเกตได้ว่าอากาศภายในถุงจะเข้าไปอยู่ในแก้วนะคะ เห็นไหมคะ ระดับน้ำภายในแก้วจะลดลงค่ะ เนื่องจากอากาศเข้าไปแทนที่น้ำภายในแก้วค่ะ จากการทดลองนี้นะคะ ก็สามารถสรุปได้ว่าอากาศต้องการที่อยู่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้ทำกิจกรรมไปแล้วทั้ง2ตอนนะคะ ก็สามารถสรุปได้ว่า อากาศมีมวลและต้องการที่อยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่กิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ